สวัสดีค่ะ วันนี้หนูฝ้ายมีรถดีๆมานำเสนอคันนี้ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญได้รถปีใหม่ไม่น้อยด้วยค่ะ กับเจ้า Mitsubishi Mirage เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ปี สองพันสิบหก เป็นสีแดงเปลือกมังคุดแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมไม่เคยชนหนักคว่ำจมน้ำตาต่อ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูที่สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะหาที่จอดรถไปเที่ยวห้างไปตลาดหรือจะขนของนักศึกษาจบใหม่นะคะ หรือใครที่กำลังหารถไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เป็นเบาะหนังดูแลทำความสะอาดง่ายไม่เลอะเทอะค่ะ คันนี้หนูฝ้ายได้ทำการเปลี่ยนยางให้แล้วเปลี่ยนแม็กให้ใหม่ค่ะ ได้จอเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ และก็มี Navigator ด้วยเป็นระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายๆ สนุกประหยัดน้ำมันค่ะ รถคันนี้นะ เดิมจริงน็อตก็เดิมนะคะ ไม่เคยถอดไม่เคยไขขยับใดๆเลยค่ะ หัวนงหัวน็อตยังเลี่ยมยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ไม่มีการแกะไขขยับใดๆเลยค่ะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังและกลางนะคะ ก็คือตลอดคันเนี่ยไม่เคยมีการไขขยับใดๆเลย รถเดิมๆสภาพกิ๊กๆเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆค่ะ สะอาดสะอ้าน รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตาต่อ ก่อนออกเราจะมีการเช็คน้ำมันเครื่องให้นะคะ สปงสปาภายนอกภายในล้างให้อย่างดีค่ะ และก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่เช็คอย่างดีนะ คันนี้ลูกค้าซื้อไปใช้ได้เลยค่ะ ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทุกคน ใครที่อยากได้รถเอาไว้ใช้ในครอบครัวหรือหากลับบ้านปีใหม่นะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย เป็นระบบเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ ขับขี่สนุกประหยัดน้ำมัน แล้วก็เดินทางใกล้ไกลก็ได้ หาที่จอดง่ายๆค่ะ เอกสารในการออกรถแค่บัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือเท่านั้น สนใจอยากได้รถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก สี่ เก้า เก้า สอง สี่ เจ็ด หรือจะเข้ามาดูรถก็ได้ที่ร้านแก้วอนงกลการรถบ้านมือสองโคราชค่ะ